โอ้ตายแล้ว
น่ารักจัง
อุ้ยเลิศ
We going out, not this right. We certified. Alpha Alpha we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, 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 down. Your body swerving left, right, left, right.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN เกรมี่เคนมีเคนจ้า กลับมาแล้วทุกคน แล้วก็ฉันกลับมา reaction กับเพื่อนๆแล้ว ซึ่งก็หลังจากที่ได้พูดไปหลายรอบใน TikTok นะคะ ว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆกลับมา reaction กับช่องฉันแล้วนะคะหลังจากนี้ก็อันนี้เป็น
เจ
line up แรก
แล้วแรก
แลบแรก
ที่มา reaction กับเราเดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็จะมีพี่นิกที่จะอยู่กับฉันทุกคลิปหลังจากนี้นะคะ แต่อาจจะมีบางคลิปที่ไม่บอกก็จะไม่อยู่นะคะ
อ่ะ
โอเค วันนี้เรามา reaction วงอะไรกันล่ะ
New hair, new tea, new jean, do you see?
ดู you see
วันนี้นะคะเรามา reaction girl group เรียกว่าเป็นตัวแม่ที่ยังเป็นลูกอยู่
อืม
หมายถึงชาร์ตอะไรอย่างนี้ตัวแม่
นี่ห้าเหรอ เออสุด
ใช่นะคะกับการกลับมาของ girl group วง NewJeans ค่ะ ก็นานมากนะ ปีนึงได้ยังอ่ะเธอหลังจากที่
เดือนเจ็ดอ่ะ
เกือบปีอะเรียกว่าเกือบปีก็ได้ปีครึ่งปีก็ได้นะครึ่งปีนะคะ
เออ
ก็
อืม
กลับมาแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นเหมือน feel แบบ B-side ก่อน เป็น feel แบบ pre-release ก่อนนะคะ กับเพลง Bubble Gum นั่นเองก็ฉันไปหาข้อมูลมาก็ค่อนข้างที่จะ ไม่รู้เพราะค่ายค่อนข้างโปรโมทแปลกๆ แต่ว่ารู้แค่ว่าเดี๋ยวจะปล่อยตัวนี้มาใช่ไหม แต่ว่าเพลงอะยังไม่ลงสตรีมมิ่งทีเหมือนให้ฟัง
เออ อืม
อืม
ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยเพลง Bubble Gum อะที่ลงสตรีมมิ่งอะพร้อมกับ title
อืม
เลย
อืม
ก็คือเดือนหน้ากับเพลง How Sweet 14 พฤษภานะคะ เดือนหน้า
อืม
นั่นเอง ก็อันนี้เหมือน feel ให้ไว้แบบตอน Attention ที่ปล่อยมาแล้วก็ค่อยปล่อย Hype Boy มาเธอนึกออกปะ
เออเอออืม
นะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่า Bubble Gum จะเป็นอย่างไรได้ข่าวว่าเพลงนี้เป็นเพลง โฆษณาด้วย
อ๋อ
เออ ก็รอลุ้นว่าที่เป็นตั้งใสแล้วพี่น้อง พร้อมแล้วเราไป reaction พร้อมกันเลยค่ะ ไป let's go go
안녕, 난 혜인이야. 오늘은 내가 비눗방울을 만드는 법을 가르쳐 줄게.
อ๋อเวิร์ก
อ๋อ
อ๋อทะฟอง
Bubble
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเลิศลุกเลิศ
แล้วดนตรีอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยลุกเลิศมาก
City Pop หรอ
อุ้ยอุ้ยน่ารักจัง ตายแล้ว
ใสมาก
อุ้ยแต่ look แต่ละคนอ่ะเนาะ
อุ้ยน่ารักจริง
แดเนียลผมอ่ะ
สุด
โอ้ตายแล้ว
น่ารักจัง
ๆอุ้ยเลิศ แสงดีมาก
แล้วเด็กอยู่แล้วเด็กลงไปอีก
คือแสงคือร้อนไหมอันนี้
เออ อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออ สีสวยมากเลยอ่ะ เออ
เหมือนชุดนักเรียนไทยอยู่เหมือนกันนะเออ
เป็นกลุ่มนักเรียนเหรอ ชุดเรียนหรือยังไงอ่ะ
ใช่
หรือแค่มันเป็นกลุ่มมิ่ง
อ๋อ
อ่ะ
อุ้ยตรงนี้ชัดมาก
อุ้ยทรงนี้คือน้องตัดแล้วน่ารักมาก้อ่ะ
โอ
จริง
โอ้ยเธอมันน่ารักจริง
น่ารักจริงนะ
โอ้โอ้
คันนี้น่ารักมาก โอ้ยน่ารัก มันจะมีกี่คนที่ตัดตรงนี้แล้วรอดวะ
ว่าดีมากดูไม่ร้อนเลย แต่
แต่อันนี้คือหน้าร้อนถูกปะ
ร้อนหรือเปล่า
เขาย้อมสีสวยมากเลยอะ โอ
ผมเดนิเอลคือสุด้
โอ้
แล้วเสียงแดเนียลอะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไอแม็ก
รีมายอันนั้นเลยอะ
เมื่อก่อน
รีมายพวก MV ตอนนั้นอะ
โอ้ ไอ้ดูมันเด็กจริงอะ
ฟันผุ 100%
อุ้ยเพลงเลิศมาก
เออทำเป็นกระต่ายเธอ
ไอ้ดูหน้าดูหน้าน้อง
โอ้
เฮ้ยอยู่น่ารักจริงนะ
โอ้จริง
ถ่ายดีมากเลยอะ
จริง โอ้ยฉันชอบอันนี้ผมทรงนี้มาก
เหมือนไม่ได้ถ่าย MV กันอยู่อะ
มันมานั่งเล่น
เหมือนเล่นไป
ใช่ใช่
เออ
เรื่อย
ใช่
อุ้ยเมื่อกี้ใบอันนั้น อืม โอ้อัน
มันเด็กที่แบบว่าไปไป
จริง
ทะเลดำปะหรือไม่ใช่
ดูเป็น ฮันนี่ดูเป็นเด็กพอตัดทรงผมนี้เป็นเด็กทำเอิดอะ
จริง
เด็กทำเอิด
เด็กทำเอิด
พจนานุกรมวันนี้เสนอคำว่า เฮ้ยเพลงดีนะเนี่ย
เฮ้ยเพลงเรื่อยมากเลยนะ
จริง แต่เป็นภาษานั้นใช่ปะเกาหลี
เกาหลี อุ้ย
ความเป็นซินอยู่
จบ
จบ
어, 너 정말 잘 한다.
ครับผม
한 번 더 해볼 래?
พ่อนางบอกว่านางจะมาทำ บับเบิ้ล
อืม
넌 역시 짱이야.
ตอนต้น
나랑 친구할래?
น่ารัก จบไปแล้วนะคะทุกคนอ่ะใครจะพูดอะไรก่อนไหม
อืม
คือน้องฮันนี่น่ารักมาก
เออน้องน่ารักเนาะ
เออ ฉันว่าลุคเขาดูใส่อีกรอบเนาะหมายถึงว่าแบบ
เออ
ลุคเออลุคมันแบบกับเหมือนคิดว่าจะเหมือนเขาคิดว่าจะโตกว่านี้แต่กลายเป็นว่าเขาปรับลุคให้ใสใสกิ้งอีกรอบนึงอะไร
สมวัยอ่ะ
อืม
เงี้ยส่วนตัวเพลงว่าฉันรู้สึกว่าฟังเอาเพลินได้ซึ่งเหมาะกับการเป็น B-side
ใช่ก็เข้าใจด้วยคือก่อนหน้านี้ก็ทำใจมาแล้วว่ามันคงจะไม่ได้แบบหวือหวาหรือว่าอะไรเลยน่าจะมา
เออ หวือหวา
feel แบบเพลงมันสบายคือทำใจมาเลยก็เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็เพลงดีมากเพราะว่าใช่ตอนแรกก็ได้กลิ่นความเป็น
อืม
city pop ตอนเปิดมาแต่ว่าพอฟังไปเรื่อยๆมันมีความเป็น
อืม
synth มากกว่าก็คิดว่าจะเป็น
อืม
synth-pop แล้วก็ vibe ทรงผมต่างๆที่ชัดเลยก็ของแดเนียลที่
อ๋อผมหยิกเออ
ทำหยิกๆอ่ะมันเป็นยุค80ที่เขาชอบทำผมทรงนั้นกันอ่ะ
อืม อ่า
แต่เอามาประยุกต์กับเด็กที่เป็น gen นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เข้ากัน
เออ
ส่วนทรงผมของฮันนี่ก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ยุคไหนนะแต่ว่า ถ้าเป็นยุคเราก็จะเป็นเด็กที่ไว้ผมยาวมาโรงเรียนแล้วโดนครูตัด
จุบจุบ
แล้วคือรู้เลยว่าพอเปียกอ่ะโห
โอ้ยอย่างเงี้ย
แต่น่ารักมากเลยอ่ะ
คือไปหมดเลยแต่ว่าใส่จริงลุคใส่จริงตอนแรกอะฉันว่าเพลงอะมันจะเลื่อยกว่านี้ด้วยซ้ำแต่กลายว่ายังมีท่อนให้ช็อกหน่อยๆยังมีท่อนแบบอ่ะดึกติดึกอะไรให้แบบยังโอ้ยังเพลงไม่น่าเบื่อยัง
อืม
คือถ้าฟังดีๆ
ฟังแบบฟังได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย
ก็โชว์เสียงกันด้วยนะแบบ
เออมี ad-lib อะไร
โชว์เสียงกันแล้วก็ที่ฉันชอบเลยก็คือการย้อมสีเพราะว่า
อืม
ย้อมสีแบบนี้ก็คือมันก็ให้ไว้แบบเมื่อก่อนจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
แล้วไปที่ทะเลอีก
น่ารักจึ้ง
ถ่ายดีด้วย
ถ่ายฟรีเลยอ่ะปล่อยแบบปล่อยไหลเลยอ่ะแต่ก็มี storyboard นั่นแหละแต่แค่แบบมันดูเป็นธรรมชาติมากๆ
ธรรมชาติ
อืม
นึกออก
มาก
ใช่
ไหมใช่
ก็จะดูเพลินมากจริง
ดูดิแล้วก็ยังใช้ Handle Cam อยู่
เออเออ
กล้องถ่ายนั่นนี่อยู่แล้วก็จะมีช็อต
ยังมี POV บางคนอยู่หมายถึงว่าแบบ
ใช่
อืม
ถ่ายอะไรเงี้ย
จะมีช็อตที่ใช้เป็น glitch แบบ ไอ้นี้ด้วยภาพที่แบบเฟรมภาพแบบเนี่ย
เออ
เดี๋ยวดูหน้านะ
ใช่ก็จะให้ไว้แบบเมื่อก่อนเลยจริงๆอ่ะ
หูมันยุคเกาหลียุคนั้นเลยอะไอ
เอออันเนี้ยใช่เออ
ใช่ใช่ใช่ ชินจังจองแกน แม่กับลูก <laughs> ลูกคนเล็ก โอเคก็ไว้ประมาณนี้ส่วนเพลงก็ไม่ได้แบบเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายอยู่แล้วเพราะมันเป็น B-side เนาะก็ฟังได้น่าจะฟังได้เรื่อยๆก็อาจจะต้องตั้งใจฟังอีกสักครั้งสองครั้งแต่ก็ย่อยง่ายตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเลยนะคะ
อืม ใช่ นี่ว่าเพลงไม่น่าเบื่อเพลงยังฟังได้เรื่อยๆคือไม่ใช่เลยเพลงน่าเบื่อเราก็เรียกว่าฟังเพลงเรื่อยมันไม่ได้เรื่อยมากจนถึงขนาดว่าหลับอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมีท่อนให้แบบเพราะให้แบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องรอดูว่าอย่างไร
ท่อนฮุกก็แบบติดหูอยู่ไอ Sweet Like Bubble Gum เออใช่แล้ว
ตื้อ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 นะ
โอเคนะคะก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเรารอไป reaction วันที่ปล่อย title มาเลยว่าจะเป็นอย่างไรเนาะปลายปีซึ่งอันนี้ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชื่ออัลบั้มว่าอะไรก็ติดตามกันนะคะก็ยังไงใครที่เป็นบัดนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าคิดยังไงบ้างกับคลิปนี้บ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ หวังว่า
subscribe ให้กับช่องเราด้วยหวังว่ามีเพื่อนๆมา
คลิป
reaction แล้วก็ subscribe จะถึง 100,000 สักทีนะคะ
ว้า
ช่วยๆกันนะคนไทยเนาะถ้าไม่ช่วยกันใครจะช่วยล่ะใช่ไหมล่ะ
ว กดกระดิ่ง
นะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
My baby sweet like bubblegum, don't feel like rainbow. 더 높이 올려줘.